อร่อยมาก
อ่ะ บอกเพื่อนๆก่อนน้ำหิมะกับน้ำแข็งที่พื้นกินได้ไหมคะ
ไม่ได้
บอกเขาสิ
น้ำแข็งอยู่ที่ผมกินไม่ได้
มันทำไมคะ
แต่ตากินได้
ไม่ได้ เร็วๆเดี๋ยวเพื่อนๆทำตามบอกว่ายังไงคะสอนมา
ห้ามกิน
เพราะว่าอะไรคะพูดมา
มันสกปรก ใครเหยียบมาบ้างก็ไม่รู้
ห้ามนะคะ
No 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 don't eat. นี่คือ snow เดี๋ยวพี่ต้าขอติดกล้องก่อน อึ๊บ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  ไหนดูซิว่าจะติดกล้องตรงไหน อึดจ้ะ หาย ไหนลีเดีย อ่ะผมติดตั้งก่อน ตั้งไม่ได้ snow มันเล็กเอ้ย snow มันตื้น งั้นถามเลยดีกว่า นี่ลานากองหิมะ ที่แสน อบอุ่น
อาจารย์อุ้ย
หนาว คนปิดคลิป งงแป๊บ เนี่ยคน
เฮ้ยกินไม่ได้ ไม่ได้ ค่ะ กินไม่ได้นะลูก
เนี่ยติดกล้องนี้ดีกว่า คอน อ่ะกล้องเป็ด แม่ กล้องมันดับอ่ะ ช่วยหน่อยดิ นี่ ทุกคน อันนี้ก็คือ โอ้ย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 ทุกคน นี่ ตอนนี้ก็เฮ้ยลืมบอกช่องเลยอ่ะ ช่อง Rita Channel ตอนนี้เรามาอยู่ที่ญี่ปุ่น ไม่เคยมาบ้างที่ฮาชิมันไต นะคะ เอ้ยนะครับ ฮาชิมันไตฮาชิมันไต ซ้ำแหลกซ้ำต้มตำไม่ซ้ำอะไรก็ไม่รู้ซ้ำ อุ๊ย พังเลย ดูแผนที่ได้ไหมหรือมันคืออะไร ฮาชิมันไต ไต้หวันไอ้ไต้หวัน ที่ใครเคยไปไต้หวันบ้างแล้วอยู่ดีมาพูดเรื่องนี้ทำไม นี่เราอยู่ที่ญี่ปุ่นไม่ใช่ไต้หวัน ตั้งงงเลยทีนี้ก็มาพูด ไต้หวัน นี่คน นี่ค่ะที่มันไต่ไต่
ต้ามายืนตรงนี้ดิตรงหิมะเนี่ย เฮ้ย ฮักเคน ต้ามีหลักฐานนะ ยิ้มหวานนี่ค่ะ ไปยืนตรงนี้ยืนตรงต้นไม้ต้นคริสต์มาสนี่เลย
มันมาห้ามบอกนะออม
มันมีสารเคมีไปลูกไปนั่งอยู่ตรงนู้นเฮ้ยยืนตรง ไปยืนตรง
คนมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไปยืนตรงนู้นไปยืนตรง
มากล้องดับกล้องดับทุกคนกล้องดับ
แล้วมันมีหลักฐานในนี้เห็นไหม
เกิด
ไปนู่นนู่น
ไป ไปโอ้ย เริ่ม
ต้ามันเป็นเหล็กมันเป็นหินนะเนี่ยระวังนะเนี่ย ต้นล้มไปไม่ได้เลยนะต้าดู มันเป็นเหล็กเป็นหินเข้าไปข้างหลัง
ทุกคนเมื่อกี้หกล้มอ่ะ ตลกเฮ้ยหิมะ ทุกคนดู
ต้า